เธอรู้อารมณ์ พวงลงตรงเสียก่อนโทชายหน้าชายแสนงอนเข้าใจ ร้อนหรือนั้น ผู้ชายอะไร น้อยใจก็เหมือนไป พลันไม่ยอมหญิง จำนั้นหญิงจึงอัดอั้น ตันใจ จึงฝากลมพา พัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอ
พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
นเมื่อยามซบหน้าแนบนอน
สงสัยจะชอบเสียงเพลงครับ
ได้ยินที่หมอน
ตามเสียงเพลงมา
กระซิบบ้างไหม
สวัสดีครับ
โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่คลวนที่ไร เสียงกระซิบกระซิบหายใจ สวัสดอะไร ท่วมท้น อาวร กระซิบเบาๆหัวใจ สองเรา เคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน
สวยซะด้วย
หลับตา ไม่ลง พะวงแต่เธอ ยามนอนคร่ำครวญหวยมาวอน หัวใจมันนอน อิงเธอ
แม่นาง
ถวายบังคมด้วยเพคะ
เจ้าเป็นใครกัน นี่มันตำหนักส่วนพวกของข้า ไม่เคยมีหญิงใดเข้ามาได้ เจ้าเป็นคนแรกเจ้านามใด
หม่อมฉัน ให้นามว่าธิราวันเพคะ
ที่ลาวันเหรอ สวยจัง มาทำไมอ่ะ
พระองค์ท่านเพคะ หม่อมฉันธิราวัน มาจากแผ่นดินสารวินนคร
อืม
ที่หม่อมฉันมาในวันนี้ หม่อมฉันมีเรื่องเดือดร้อน อยากจะให้พระองค์ท่านช่วยเหลือหน่อยเพคะ
มีเรื่องเดือดร้อนจะให้ข้าช่วย
ใช่แล้วเพคะ
และถ้าข้าช่วยเจ้า และเจ้าจะให้อะไรข้า
ถ้าหากว่า พระองค์ท่านช่วยหม่อมฉันได้ พระองค์ท่านต้องการสิ่งใด หม่อมฉันก็จะให้เพคะ เว้นไว้แค่ดาวกับเดือนเท่านั้น แม้แต่ชีวิตของหม่อมฉันที่ดาวัน หม่อมฉันก็ให้ได้เพคะ
ดาวเดือนนะข้าไม่ต้องการอยู่แล้ว ข้ารับปากกับเจ้า ว่าข้าจะไปช่วยเจ้า แต่ว่า ราตรีนี้เจ้าอยู่กับข้าก่อน ห้ามหนีข้าไปไหน
ไม่ได้หรอกเพคะ หม่อมฉันต้องรีบไปแล้ว
ไม่เอา อยู่ก่อนเนอะ
แต่พระองค์ท่าน ต้องสัญญา
ข้าไปช่วยเจ้าไงแต่เจ้าอยู่กับข้าก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพคะ
ธีราวัน
หม่อมฉันต้องไปก่อน
เดี๋ยว
สัญญานะเพคะ
ข้าสัญญาแต่ว่าเจ้ากลับมาอยู่กับข้าก่อนไม่ได้เหรอธีราวัน
ต้องไปช่วยหม่อมฉันนะเพคะ
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่
ธีราวัน
ความฝันก็ไม่เชิง ราชบุตรนายสิงห์ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ธีราวัน
เหตุการณ์ที่เกิด